กราบสวัสดีนะครับผมพ่อแม่พี่น้องสุผู้ทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปของทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มมื้อนี้นะครับผมกะมื้อนี้นะครับกะมีงัวแม่ลูกมาแบ่งนะครับเปิดแบ่ง2โคมนะครับ กะสิเป็นโคมเก่าหมู่บ้านเนี่ยนะครับแต่ว่าคนบ่ทันได้เห็นนะครับย้อนว่าช่องเขาเป็นช่องน้องใหม่นะครับผมเพิ่งเปิดช่องน้อยๆผู้ติดตามบ่ทันได้หลายนะครับกะ เอาความขยันนะครับกะอย่าเพึ่งเบื่อพึ่งนายกันเด้อครับผมเอาความขยันมาลงให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับราคากะ พอฟังนะครับราคาถือโดยซ้ำนะครับผมเข้าเรื่องกันเลยนะครับกะ มีแม่ลูกเมียนะครับ2โคมนี่ครับลูกขาวๆกำลังส้นกันกับบักหลาหน่อยผมนี่ครับ แม่ขาวนี่ลูกแดงแม่แดงนี่ลูกขาวนี่นะครับนี่หลาตัวน้อยๆนี่นะครับ คือแม่นี่สูง130ถึง132นะครับลูกตัวที่2นี่ครับลูกเพิ่น ตัวน้อยนะครับตัวน้อยนี่ นะครับผมลูกสาวเดือนกว่านะครับเดือนกว่าถึง4 2 เดือนนี่แหละครับผม นี่นะครับเปิดแบ่งพี่แบ่งน้องไป23,000นะครับผม23,000พร้อมส่งฟรี200โลคือเก่านะครับพร้อมส่งฟรี200โลเก็บเงินปลายทางไว้มัดจำจักบาทนะครับผมนี่นะครับแม่ลูกเมียงามนะครับผมแม่แดง นะครับลูกขาว เป็นบามาลูกผสมนะครับผมไผมัก พันธุ์นังสี่ก็เอาไปกินหญ้าได้ครับช่วงนี้หญ้าหลายนะครับ ตัวโค้งที่2นี่สิเป็นแม่ลูกเมียกันนะครับเป็นแม่ขาวลูกขาวนะครับผมแต่ใจลูกงามนะครับลูกโตที่3นะครับผม นี่นะครับ ลูกสาวคนตัวใหญ่นี่นะครับลูกสาว4-5 เดือนนะครับ บ่แน่ใจว่าแม่สิรุ่นท้องบ่นะครับผมเพราะว่าลูกสาวใหญ่แล้ว นี่นะครับผม นี่นะครับ27,000นะครับผม27,000บ่แพงนะครับราคานี่บ่แพงตัวจริงมันตัวใหญ่ๆครับผม มันบ่แม่นราคาเนื้อมันขายต่ำกว่าเนื้อแล้วนะครับผู้ใดเอาไปบ่ต้องห่วงต้องย่านว่าสิขาดทุนขาดหยังนะครับผม เอาไปเลี้ยงกินหญ้าได้เลยนะครับไปพัฒนาต่อได้นะครับผม27,000นะครับผมพร้อมส่งฟรีกันนะครับ พร้อมส่งฟรีคือกัน ก็เบิ่งนำกันนะครับเบิ่งให้มักนะครับผมเบิ่งให้มักทั้งผู้ซื้อทั้งผู้สิเลี้ยงเด้อครับผม เอา อยากให้มักนำกันนะครับงัวขึ้นรถไปแล้วมันยังไม่มีปัญหากันนะครับผม เพราะว่าเฮาขายงัวไม่มัดจำนะครับ ขึ้นรถขึ้นลาไปแล้วมันก็มีค่าน้ำมันมีค่าใช้จ่ายเด้อครับผม เฮามาเปิดแบ่งพี่แบ่งน้องราคาถูกๆนะครับพี่น้องครับบ่ได้เอาแพงบ่ได้ห้องอยู่เทิงฟ้าดอกครับ ราคานี่แม่สูงประมาณนี้นี่ไปหาเบิ่งในตลาดเลยครับ เฮาคิดว่าเฮาก็ได้มาถูกนะครับก็บ่ได้แบ่งแพงนะครับแบ่งถูกๆไปคือกันนะครับเพื่อพี่เพื่อน้องไปเลี้ยงต่อสิได้บ่ต้องวิตกกังวลว่ายามงัวขึ้นงัวลงสิเป็นจั่งใดนะครับเพราะว่า ซื้อไปราคาส่ำนี้บ่มีขาดอยู่แล้วครับ แม่นเฮาไปคิดใส่เนื้อนะครับเนื้อก็ได้เกินราคาเด้อครับผมบ่ต้องห่วง โดยเฉพาะทางฟาร์มผมสิเน้นหางัวที่จ่ายลูกงามเด้อครับผม มันเหมาะสำหรับหมู่ไปเลี้ยงนะครับ ผู้ที่จะเอาไปเลี้ยงต่อ มันสิลูกโตต่อไปใส่พ่อได้ก็สิงามๆ สิได้เป็นราคานั่นแหละครับ เอาง่ายๆ บ่ได้เน้นว่าแม่งามลูกงามนะครับ มันแพงนะครับ ส่วนมากอะแม่พอเบิ่งครับ อาจสิไปถึงแม่ขี้ร้าย แต่ว่าจ่ายลูกงามไปเลยนะครับผม แต่ว่าจ่ายลูกงามไปเลย การสนจิตสนใจก็โทรมานะครับ 0843211599 พิกัดคอกนะครับ ตั้งอยู่บ้านดู่ใหญ่ ตำบลหนองแคน อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อยากเข้ามาเบิ่งโตเบิ่งหยังก่อนก็ได้นะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ กราบสวัสดีครับ